Dear Santa, tell me that you make it here in time. Yeah, this boy is on my mind. The number one thing on my wish list. Oh, Santa, tell me you know that I've been good. I put the lights up.
ทำผมทรงอะไรดี ตรงนี้ก็คือมาปกติ ถักเปียไหม ถักเปียสองข้าง ลองดู ตอนเนี้ยกระจกอยู่ข้างหลังเรา แต่ว่าเราหันไปดูไม่ได้ เราหันไปถ่ายทางนี้ไม่ได้ เพราะว่าแสงมันย้อน มันย้อนแสง ทีนี้ทุกคนก็จะไม่เห็นว่าเห็นทำอะไรเลย มันก็จะมืดๆ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร เราจะไม่ดูกระจก เราก็จะถักเปียทางที่ไม่เห็น จะดูในกล้องนี่แหละ ได้ไหมเนี่ย ยางมันคนละสีอะ ที่จริงปล่อยผมก็โอเคนะ ใช่ปะ แต่ไม่เป็นไรถักแล้ว ถักแล้วถักกัน อะไรคือยางสีไม่เหมือนกัน โอ้ย อ๋อ ติดกิ๊บไหม ไปหากิ๊บติดแป๊บ ทุกคนอันนี้ได้ไหม โอเคเนาะ เข้ากับสียางนี้ <laughs> ตรงไหนที่แสงไม่สะท้อน คือตรงเนี้ยทุกอย่างในห้องพิมพ์อะ มันสะท้อน มันถึงว่ามันสะท้อนแล้วทำให้แสงมันไม่อำนวยต่อการถ่ายคลิปเลยสักนิดเดียว <sighs> สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่ง กลับมาอีกครั้งหลังจากหายไปช่วงหนึ่ง เพราะว่าวุ่นวายกับการเรียนมาก แต่ว่าวันนี้กลับมาแล้วในชื่อของ December Vlog หรือว่า Vlogmas Vlogmas นะคะ ก็คือคลิปที่จะทำช่วงคริสต์มาสเป็น Vlog ช่วงคริสต์มาส ซึ่งชีวิตพีมมันไม่มีอะไรเกี่ยวกับคริสต์มาสขนาดนั้นอะ ก็คือมัน <laughs> มันเป็นชีวิตปกติที่แค่อยู่ในช่วง December ที่เป็นคริสต์มาส ตอนแรกกับพิมว่าจะถ่ายเป็นแบบ เอ่อ แกะต้นคริสต์มาสมาแต่ง ซึ่ง แกะไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ถ่าย ไม่ดาวมันไม่หันมาหา
เพื่อถึงยุคพี่พีมนี่ยูทูบเบอร์นี่มันไม่แจกมันไม่
ให้ฟังเสียง
그래도 만약 너를 만나면 눈물 차올라 바보 같은 난 아무 말 못해. 말해줘 Merry Merry Christmas 안녕 잘 지내는 거지.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่วงแม่บ้านพิมยาดานะคะ วันนี้ค่ะเตารีดกำลังร้อน และเรากำลังจะรีดผ้า เฮ้อ มาดูกันว่าผ้าจะไหม้ไหม กำลังรีดกระโปรงนักเรียนอยู่นะคะ คิดได้ว่าถ้าเราใช้ถ้าคือแบบปกติแล้วอะตอนรีดแบบนี้ใช่ไหมแล้วมันกระโปรงมันจะแบบไม่จับกีบเพราะมันตกไปด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งใช่ไหมทีนี้พิมก็เลยลองเอากิ๊บมาหนีบดูแล้วมัน work อะแต่ทำไมเพิ่งคิดออกว่าถ้าเอากิ๊บมาหนีบแล้วจะจับกิ๊บอื่นไปก็ไม่เป็นไร กิ๊บนี้มันก็จะยังอยู่ ทำไมเพิ่งคิดได้อะ หรือว่าหรือว่าทุกคนหรือว่านักเรียนทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ว่าเราไม่รู้หรือเปล่า คนดูนะสมมติว่าเรารีดกีบนี้ใช่ปะ แล้วเราก็จะไปกรีดกีบนี้ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราไม่หนีบอะมันก็จะแบบ มันก็จะอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งพิมไม่ต้องการแบบนั้นพิมต้องการให้มันจับอยู่อย่างนี้เพื่อที่จะได้จับกีบอื่นได้ เป๊ะๆสวยๆเพราะฉะนั้นหนีบเอาไว้ Fit check fit check กันดีกว่าชุดไปโรงเรียน เสื้อยืดกางเกงวอร์ม วันนี้แต่งอะไร วันนี้อยู่บ้านไม่น่าได้แต่งอะไรเยอะก็ทาลิปแล้วกันนะ ทาลิปปุ๊บหน้าเราจะดูสดใสขึ้นทันที มันจะหมดแล้วอันเนี้ย เอามา เสียงนก ต่อไปเรามีลิปอันนี้ อุ้ยไม่ได้ใช้อันนี้นานมาก น้องเป็นลิป Twenty Wendy นะครับ มันไม่หมดสักทีคือเป็นคนใช้ลิปช้ามาก คือแท่งหนึ่งอะไม่หมดสักทีอะคือใช้ไปอยากได้แท่งใหม่แล้วอะ แต่อันเดิมมันยังไม่หมดอะ <laughs> ไม่คือ พออันเดิมมันไม่หมดใช่ไหมก็เลยตัดปัญหาว่าไม่ต้องหมดเราค่อยซื้อก็ได้ซื้อแม่งที่ยังไม่หมดเลย แบบเนี้ย นี่อีก Smashbox มีอีกแท่งหนึ่ง มีแม็ก อีกแท่งหนึ่งคือนับหนึ่งสองสี่หกเจ็ดแท่งอะคือเยอะ นี่ทุกคนแต่ว่า ตัวโปรดช่วงนี้เป็นลิปออยล์ของ Intuit นะคะ ทาที่ปากสะท้อนแสงอะ กิฟนี่ไหมแม่ทำให้ แต่จริงๆไม่ติดมันก็โอเคนะ ทุกคนขอโทษด้วยนะ คือไฟในครัวมันไม่สวย แต่ว่า เราจะมาทำการ อุ่นทอดไข่กัน บายแม่ลง นี่เข้าตาแล้วนะ อีบุ๊กแม่งเล่นโคตรได้ เกือบไหม้แล้ว เกือบแล้วไหมล่ะ เกือบแล้วไหมล่ะ แต่ไม่ไม่ได้กินฉันหรอก เกือบแล้วทุกคน ทุกคนดูสภาพมันดิ คือมันจะไหม้แล้วอะเห็นปะ เกือบแล้วไหม เกือบอดแล้วไหมล่ะ น่าจะร้อนมากอะ อ้ายน่ากินที่สุดเลย หอมมาก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในการ fitting ชุดของพีม เพื่อที่จะ ก็คือปกติแล้วอะเวลาเราไปข้างนอกใช่ไหม เราก็จะอยาก เราก็จะอยากใส่ชุดสวยๆใช่ปะแล้วเราก็จะชอบอยากได้ชุดใหม่เวลาเห็นน่ะ ซึ่งพิมก็เลยทำการค้นตู้แล้วก็เอา เขาเรียกอะไร เอาเสื้อผ้าเก่าๆออกมา mix and match กันใหม่นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้ เพื่อที่จะได้ไม่ลืมว่าไอ้ชุดเนี้ยเรามีอยู่นะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้ว คือปกติพิมเป็นคนไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้านะทุกคน แต่ว่าเสื้อผ้าที่มันแบบ คือจังหวะที่มันจะไปเที่ยวแล้วมันไม่รู้จะเอาอะไรใส่อะ มันจะเหมา มันจะซื้อมา มันจะอยากได้นู่นอยากได้นี่ ซึ่งเราจะไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น ยกตัวอย่างเช่นชุดนี้ค่ะ ฟิเชอีอี อันนี้คือกระโปรงแม่นะทุกคน อันนี้คือเท้าพิมนะ มันยาวมาก แล้วก็อันนี้คือเสื้อที่น่าจะใส่ตั้งแต่เด็กๆแล้ว เสื้อหนาว ซึ่งพอโตขึ้นมา คือมันกลายเป็นเสื้อรัดรูปที่ ที่สวยมาก ที่มันก็ใส่แล้วแบบมันพอดีตัวมากๆอะดูดิ เยี่ยม ต่อไป อันนี้เป็น feel เด็กหญิงสาวชาวไร่ชาวนานะคะ หรือเปล่า เด็กหญิงสาว feel ชาวไร่ จริงๆไม่รู้สึกว่ามันเข้ากันเท่าไหร่นะ แต่ว่าจะลุกให้ดูแป๊บนึง แบบนี้ คือรู้สึกว่ามันแบบ ปิดประตูจะได้เห็นชัด คือมันจ้ำแล้วมันก็จ้ำอะ แต่ว่ามันก็น่ารักนะทุกคน เออ ถักเปียก็โอเค ต่อ เสื้อเหลืองแต่ว่ากระโปรงตัวเดิม อันนี้เป็นสเวตเตอร์สีเหลืองนะคะ ซึ่งบางมาก บางมาก แล้วก็มากับเปียที่พองขึ้นและมีโบ น่ารักไหม ชุดต่อไป ทุกคนเตรียมตัวดีๆ อันนี้คือลุคที่ใส่แล้วมีเพลงเธอเป็นลูกคุณหนูเธอเป็นหลานคุณนายดังขึ้นมา ทุกคนดู
เธอเป็นลูกคุณหนูเธอเป็นหลานคุณนาย
คือ นี่ดูกระเป๋า ถ้าเอากระเป๋ามาแบบเนี้ย ยังคงเป็นกระโปรงตัวเดิม เพิ่มเติมคือที่คาดผมและเสื้อเป็นโพกาดอทสีดำเล็กๆ เห็นไหม แล้วพิมก็มันเป็นเสื้อยาวใช่ไหม ก็เลยทำการม้วนพับกระโปรงขึ้นมาให้กระโปรงมันดูกระทัดรัดเพราะว่าเสื้อมันยาว และนี่คือกระเป๋าของเราที่เราจะถือ และทุกคนดูสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น คือคือเสื้อมันยาวใช่ปะ มันก็จะไม่เห็นสิ่งที่เราพับตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาลงปุ๊บ แล้วก็ยืนแบบ คือมันใช่มาก ชุดต่อไปคือกระโปรงตัวนี้แมทได้เยอะมาก ทุกคนตะกี้พิมพ์ก็คือไปค้นตู้แล้วก็เจอเสื้อตัวนี้ มันน่ารักมาก คือมองความดีเทลแบบตรงคอ ยังไม่จบกับกระโปรงดำ มาทุกคน อันนี้ก็จะออกมาแนวคุณหนูเหมือนกัน แต่ว่าเป็นคุณหนูที่น่ารักกรุบแบบ สามร้อย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อึ๊บ คือมีความเป็นเสื้อยืดใช่ไหม สีฟ้า แล้วก็กระโปรงลายดาว นี่แล้วก็เข้ากับกิฟสีฟ้าด้วย ชุดนี้ก็น่ารัก แต่ว่าพิมไม่ค่อยชอบใส่กระโปรงสั้นนะ เพราะว่าขาลาย สีมันเหมือนกันเลยอะ ดูดิ เดี๋ยวนะ ดูดิ สีมันเหมือนกันเด๊ะเลย คือมันเป็นสีฟ้าที่น่ารัก อ่าทุกคนจากใจคนที่ไม่เคย layer เสื้อผ้าได้เยอะขนาดนี้มาก่อน ในชีวิต ขอบอกว่าอันนี้คืออะไรที่น่ารัก น่ารักเปล่า แบบ feel feel ขายาว feel feel แบบ เนี้ย พอได้ไหม คือเสื้อตัวเดิม น่ารักเลย อีกที น่ารักนะ มา คริสต์มาสคือจริงๆแล้ว อยากได้เสื้อที่มันข้างในเป็นแขนยาว แล้วก็แล้วก็เลอะเทอะมากตรงนี้ แต่ว่า เปียแล้วก็มีโบ คือน่ารัก นี่อาจจะลุกยืด น่ารักปะได้ เพราะฉะนั้นซื้อต่อไปค่ะ โอ้ยแต่มันน่ารักจริง มันน่ารักจริง โอ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก ทุกคนมาตะกี้ ไปหยิบกระโปรงตัวที่ลองมาแล้ว มาใส่กับเสื้อตัวนี้แล้วก็ปกเปียก น่ารักมาก น่ารักที่สุด จริงๆ นี่คือลุคโอมานี่ ได้ไหม เสื้อมีความแบบ feel ดอกไม้ เล็กน้อย ก็คือเสื้อคอปก ได้นะ ต่อไปต่อไป ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง ชมพูทวีปนะคะ เป็นช่วงที่ จะมีแค่สีชมพู นี่เลย นี่ คือมันดูดีมาก วนอยู่กับชุดนี้สักพักละอืม นี่ใช่ปะ แล้วก็กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าคือใบเดิมก็ยังก็ย่อมได้อ่ะเออ ตัวนี้ก็น่ารัก เป็นเสื้อสีขาวที่ตัวใหญ่พองๆนิดนึง แล้วก็กางเกงยีนใส่ได้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเสื้อแม่เหมือนกันแต่ว่า น่ารักไหม ตัวนี้น่ารักแบบ คน สีชมพูมันไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร คือถ้ากระโปรงตัวเนี้ย ใส่กับเสื้อตัวเนี้ย คือยังไม่ใช่ที่สุดอะทุกคนต้องลองดูอันนี้ ถ้าเราลองเอาเสื้อใส่เข้าไป รอดู ทุกคนเห็น ระดับความราชนีในนี้หรือยังคะ ราชนิกุลไหม พูดพร้อมกันมากค่ะ อันนี้คือกระโปรงที่ถูกต้องกับเสื้อที่ถูกต้อง ไปกันต่อกับสีชมพู this one คือน่ารัก คือน่ารักมากๆ น่ารัก น่ารักเลย ถ้าชมพูบาร์บี้เมื่อกี้ยังไม่สะใจข้าข้าพเจ้าขอนำเสนอ กระโปรงสั้นสเวตเตอร์สีชมพูบาร์บี้ค่ะ คือ คือจะไม่มีโอกาสได้ใส่กระโปรงตัวนี้บ่อยนะ เพราะว่าขาลาย แต่ถ้าคือมันสวยขนาดนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาแล้วว่าใส่หรือไม่ใส่ ใส่หรือไม่ใส่ดี คือสีชมพูบาร์บี้มาก คือบาร์บี้สุดๆอะ คือไม่ชอบใส่กระโปรงสั้น แต่พอไม่ใส่สั้นก็เลยต้องใส่กางเกง แล้วพอไม่ใส่กางเกง พอใส่กางเกงแล้วมันก็เลยสร้างเรื่องกลายเป็น ตุ๊กตาบาร์บี้ผสม วาย ทู เค แบบเนี้ย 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 ทุกคนคะ ปอกผลไม้กัน ดีกว่า เดี๋ยวพิมทำการบ้านไปสักพักหนึ่งก็เลย จริงๆ ถ้าเกิดว่าปอกเก็บไว้กินอะ ทุกคนต้องแช่น้ำเกลือนะ น้ำเกลือ แช่ไหม แช่แล้วกัน ได้น้ำมาแล้วทุกคน อันนี้คือไม่อยากเทให้ดูเลยอะ แต่ว่าทุกคนเห็นน้ำไหม เห็นน้ำใช่ปะ เออ ลงไปเลย คือเหมือนว่าแช่น้ำเกลือแล้วมันอร่อยอะ แอปเปิลของเรา แอปเปิล และเรากำลัง โอ้ย จะดูหนังกันนะคะ This one ชุบ เราจะดูเรื่อง I am Still ของจองกุก นะครับผม พิมพ์ดูไปแค่ตอนเดียวเอง เดี๋ยวลาไปดูหนังละ ทุกคนรู้ไหมว่าการดู จองกุก สามารถต่อชีวิตคนได้ เพลงโปรดเลย Yes or No ซึ่งสุดท้ายเราก็หิวและ ทำการสั่งเซเว่นมานะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูที่เรียกว่า ไม่รู้มีใครเคยทำยังแต่ว่าพิมพ์ทำบ่อยๆ พิมพ์ทำอยู่บ่อยๆนะทุกคน นั่นก็คือข้าวผัดแซลมอนคลุกไส้กรอกตักโบกีซอสโรเซ่ มันคือแบบนี้ This one is ข้าวนะทุกคน ข้าวผัดแซลมอนหน้าตาแบบนี้นะ ปึ๊บ เปิดใช่ไหมเราก็จะได้ข้าวแบบนี้ เราจะต้องสั่งถ้าเราจะกินก็คือมีข้าวตัวนี้นะคะ ข้าวผัดแซลมอน แล้วก็ เป็นตัวนี้นะทุกคนที่มันเป็นซอสโรเซ่ที่มันมีเส้นมันด้วยอ่ะ อืม ไส้กรอกต๊อกโบกีเส้นมันซอสโรเซ่นะคะ อันนี้ แล้วถ้าเกิดคุณต้องการเพิ่มความอร่อย ด้วยก็คือ บุกอันนี้เลยตอนแรกใช่ปะ เราก็จะทำการ สับข้าวก่อนเพราะข้าวอ่ะ มันจะเป็นก้อนๆใช่ปะ หน้าตาแบบนี้ แบบนี้เลย คือนี้คลุกแล้ว และต่อมาก็คือ ตัวนี้ใส่น้องลงไป ก็คือเราจะฉีกออก เราจะคลุกลงไปกับข้าว มันจะเป็นข้าวคลุกที่อร่อย คือเคย เคยกิน เคยมีใครทำไหม ไม่รู้ แต่นี่ทำอร่อย มาเริ่ม แบบนี้เลย ก็คือจะเป็นมีต๊อก มีเส้นมัน อันนี้คือเส้นมัน แล้วก็อันนี้คือไส้กรอก แบบนี้ โอ้ย ยิ่ง ยิ่งปัดยิ่งเลอะ แล้วก็ทำการโคเลโคเลคลุกให้เข้ากันนะ นี่พอมันเข้ากันแล้วมันก็จะน่ากินแบบนี้ บุกของเรา ชึบออกมา ก็จะมีเส้นๆอย่างนี้ กลิ่นหม่าล่าก็คือหม่าล่าเลยอะ จะใส่สองนะคะ ใส่ลงไปเลยสองอัน มันเลิศมาก อันนี้คือ finish look ของน้องนะ คือมันเยอะอะ แต่ว่ามันหมด ไปชิมกันไหม วันนี้นะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ก็คือวันอาทิตย์ ซึ่งเดี๋ยววันที่ ยี่สิบห้า มันจะเป็นวันที่พิมพ์ไปโรงเรียน ซึ่งมันจะไม่มีเวลาทำขนมวันคริสต์มาส เราก็เลยจะเอาขนมมาทำวันนี้ ซึ่งเวลาก็น้อยก็เลยทำเป็น จะทำเป็น Chewy Salt Cookie นะคะ เมื่อกี้พิมก็ได้ทำการสั่งของมาแล้ว เพราะว่าไม่มีเวลาออกไปข้างนอก เป็นคริสต์มาสแต่ว่า
Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing the presents, making sure you've been behaving okay. Merry Christmas, honey. Yeah. The snowman's dusting off his hat, putting on the show for everybody, to give him a smile that lasts another year. There's something that happens when sleigh bells are ringing, when December ends, when the children.
Are singing, yeah. It's Merry Christmas, baby. Ooh, yeah. There's room at the table for big and for small. The fire is popping, the chestnuts are cracking, yeah. Merry Christmas, baby. Merry Christmas, baby. The snow is laying two feet deep. Now wish upon a falling star, so all your secret dreams can come true. There's something that happens when sleigh bells are ringing, when December ends, when the children are singing, yeah. It's Merry Christmas, baby. Ooh, yeah. There's room at the table for big and for small. The fire is popping, the chestnuts are cracking, yeah. Merry Christmas, baby. There's something that happens when something that happens when December ends, when December ends, yeah. Oh, it's Merry Christmas, baby. Merry Christmas, baby. It's Merry Christmas, Merry Christmas. It's Merry Christmas, baby. Yeah. There's something that happens when something that happens.
ทุกคนเผลอๆบ่ายโมงแล้วนะคะ ตอนนี้พิมยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง เรามากินข้าวเที่ยงกัน
Oh, it's Merry Christmas, baby. Merry Christmas, baby.
ตักให้ดู เดี๋ยวนะปรับกล้องฮึบจะได้ไม่ต้องย่อ ก็ยังย่ออยู่ดี ก็ย่อยอยู่ดี ทุกคน <coughs> ทุกคนอันนี้ได้ไหม ทำพูดจาไม่รู้เรื่องอะ ซึ่ง ตอนแรกพิมว่าจะถ่าย พี่พูดเยอะไปแล้ว